ตอนที่กำลัง preview คลิปเห็นไหมครับ ลื่นไหลไม่สะดุดเลยตัวนี้น่าจะเดือด โอ้ เนื้อมันกีตาร์ทำมาจากอะไรวะทนจัดอืม ดุดันดุดัน อืม นี่ ฟืบคนดูอาจจะงงหน่อยมันเล่นในคนว่าแบบ combo combo แบบต่อเนื่องไงตุ่มตุ่มคุณไม่ตายว่ะสวัสดีครับวันนี้adpok ก็จะมาแนะนำคอมตัดต่องานนะครับหรือว่าทำงานพวก Adobe แล้วก็เล่นเกมได้นะครับงบก็จะอยู่ราวๆ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทนะครับทำไม เราถึงเลือกเป็น ซี พี ยู Intel Core ไอ เจ็ด ใช่ไหมครับนี่เดี๋ยวเรามาดูกันตัวนี้เป็นตัว ไอ เจ็ด หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ นะครับมี สิบหก core ยี่สิบสี่ thread การที่เรามี core และ thread เยอะก็จะช่วยให้การ render วิดีโอเสร็จไวยิ่งขึ้นอย่างเช่นคลิป สิบ นาทีอาจจะใช้เวลา render ประมาณ ห้าถึงหก นาทีนะครับก็ช่วยประหยัดเวลาเราได้เยอะอีกด้วยนะครับทำให้เราส่งงานได้เร็วอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าในขณะที่เรา render เนี่ยเราก็สามารถทำงานอื่นๆไปได้ด้วยนะครับอย่างเครื่องนี้นะครับเรา มีการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti ไปด้วยนะครับลูกค้าบอกว่าเล่นเกมนะครับเล่นเกมแล้วก็เอามาช่วย render นะครับเนี่ยอย่างตอนเนี้ยผมเปิดคลิป ที่ใช้โปรแกรม Sony Vegas ตัดต่อ preview แบบ full เลยนะแบบชัดที่สุด จะสังเกตเห็นได้ว่า ตอนที่กำลัง preview คลิปเห็นไหมครับลื่นไหลไม่สะดุดเลย ซี พี ยู นะครับใช้งานไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับการ์ดจอก็ช่วยประมวลผลด้วยนะครับจะวิ่งอยู่ราวๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ช่วยกันทั้งคู่เลยทำให้เวลาเรา render คลิปเวลาเราตัดต่อหรือว่าทำ After Effects ต่างๆเนี่ยมันจะทำได้อย่างลื่นไหลเลยแล้วก็ในส่วนของงานถ้าเป็นงาน After Effects เนี่ย adpok ก็แนะนำเป็นแรม สิบหกกิกขึ้นไปถ้า แนะนำก็จะเป็นแรม สามสิบสองกิกนะครับอย่างดีเลยนะเป็นแรม สามสิบสอง เพราะว่าโปรแกรม After Effects เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างกินแรมเวลาเรา preview เวลาเราทำงาน เอ อี เนี่ยมันค่อนข้างกินแรมถ้าแรมมาเยอะการทำงานของเราก็จะ flow แล้วก็ค่อนข้างเสถียรเลยนะครับในส่วนของความจุนะครับเครื่องนี้ลูกค้าเลือกเป็นความจุ หนึ่งพัน กิกเลยนะครับก็จะได้เก็บไฟล์วิดีโอเก็บไฟล์หนังได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะว่าสาย เอ อี สายตัดต่อเนี่ยไฟล์ต่างๆมันใหญ่อยู่แล้วนะครับก็จะช่วยให้การเก็บไฟล์ได้เยอะมากยิ่งขึ้น นี่ครับเห็นไหม ตอนตัดต่อเนี่ยเอ็นจะตัดต่อไปด้วยนะครับแล้วเราอ่ะเนี่ยสลับมา จริงๆตัดต่อไปด้วยเล่นเกมไปด้วยก็ยังทำได้นะครับเปิด Google Chrome พร้อมๆกับการตัดต่อสลับหน้าจอเปิด Photoshop หรือว่าเปิด เอ อี ก็ได้หมดเลยนะครับการที่เรามี ซี พี ยู Core และ Thread เยอะก็จะช่วยตรงนี้ได้ดีพอสมควรเลย แรมก็เช่นกันนะครับมันต้องไปควบคู่กัน ซี พี ยู มี Core และ Thread เยอะแล้วนะครับแรมก็ต้องเยอะตามเพราะว่าถ้า ซี พี ยู มี Core และ Thread เยอะแล้วแรมน้อยเนี่ยบางทีอ่ะแรมเต็มก่อนนะทั้งที่ ซี พี ยู เนี่ยมันยังใช้งานได้อีกเยอะเลยแต่พอแรมมันเต็มปุ๊บ ซี พี ยู มันก็ทำงานไม่ได้ นะครับมันก็จะอาจจะหน่วงๆหน่อยเพราะว่าแรมมันเต็มนะครับก็แนะนำให้สัมพันธ์กันอันนี้กำลังดีเลยนะครับ ซี พี ยู ไอ เจ็ด ปุ๊บแล้วก็มีชุดระบายความร้อนด้วยน้ำสองตอนด้วยนะครับแต่ถ้าไอ้ป๊อกแนะนำก็แนะนำเป็นสามตอนนะเพราะ ซี พี ยู ทุกวันนี้มันแรงนะผมพอมันแรงมันก็มาพร้อมกับความร้อนนะครับเวลา render เวลาใช้งานหนักๆมันจะได้ ไม่ drop เพราะ speed นะครับส่วนเมนบอร์ดก็จะเป็นตัวเมนบอร์ดเผื่ออัปเกรดในอนาคตนะครับใส่แรมได้สี่แถวใส่ เอ็ม ทู ได้ สองถึงสาม ตัวนะภาคจ่ายไฟก็แบบมีแน่นๆเลยนะครับส่วนเคสก็จะเป็นเคสสีดำเรียบนะครับก็ดูสวยงามมากๆนะ นี่เดี๋ยวให้ดูนิดนึงไม่แน่ใจว่าเห็นกันหรือเปล่านี่ครับเห็นไหมจะเป็นเคสแนวสีดำเรียบๆนี่ ดูดันนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟให้ดูนี่ครับเห็นไหม นี่ เป็นประมาณนี้นะครับปึ๊บเห็นไหม สีดำเรียบนะครับด้านหน้าจะมี พัดลม ดูดอากาศเข้าไป สองตัวนะครับตรงนี้สองตัวแล้วก็ข้างบนจะมีชุดน้ำแล้วก็ด้านหลังก็มีพัดลมอีกหนึ่งตัวนะครับก็เป็นการโฟล์อากาศได้ค่อนข้างดีเลยนะครับโอ้ยในส่วนของการทดสอบเกมเนี่ยผมก็มีนะครับก็เดี๋ยวผมพูดตรงนี้เสร็จเดี๋ยวไปดูช่วงท้ายๆแล้วกันนะครับแต่ถ้าใครเน้นเล่นเกมนะครับก็ลด ซี พี ยู เหลือเป็นสัก ไอ ห้า เจ็ดสิบสอง ก็ได้แล้วก็ตัดชุดน้ำออกไปงบที่เหลือก็สามารถเอาไป ยัดในส่วนของการ์ดจอได้นะครับก็จะการ์ดจอที่แรงกว่า สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti นะครับหรือว่าเอาไป เสริมในส่วนของความสวยงามของเครื่องคอมก็ได้ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนบางคนชอบไปเคสตู้ปลาใช่ไหมอ่ะตัด ไอ เจ็ด ออกลดไปได้ห้าแล้วงบที่เหลือมาอัปเกรดเป็นชุบอ่าเป็นตู้ปลานะครับแล้วใส่เป็นพวก ไฟวิ่งอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นกัน นะถ้าใครสนใจสั่งคอมสั่งโน้ตบุ๊กก็ทักมาได้เลยนะที่เพจ adpok จัดสเปคคอมนะครับโอเคเดี๋ยวทีนี้เราไปดูผล test เกมกันบ้างดีกว่าอ๋อแล้วก็ร้าน adpok นะครับมีบริการลงเกมให้ด้วยนะครับลงเกมการชำระเงินก็มีหลากหลายช่องทางนะครับเก็บเงินไปทางและบัตรเครดิตรับดิช็อปนะครับของมีปัญหาภายในสิบสี่วันผมเปลี่ยนให้ใหม่แล้วก็มีของให้ใช้งานระหว่างเราเคมมีทีมงานใน support นะครับไปทดสอบ Warzone เลยนะครับปรับเป็น Full เอช ดี ปรับสุด Extreme ดี แอล เอส ปรับโหมด balance ครับ frame rate ทำได้ก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ เฟรมเลยครับเล่นลื่นไหลการ์ดจอ run แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซี พี ยู run ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิ ซี พี ยู ก็อยู่ราวๆเจ็ดสิบองศานะครับห้องแอร์เปิดฝาข้างนะ clock speed ซี พี ยู ค่อนข้างสูงเลยครับทำให้อุณหภูมิ ซี พี ยู ก็ สูงอยู่นะครับแต่ก็ใช้งานได้สบายๆครับผม โอ๊ย โอ๊ยตกเกือบตาย ถอยหลังตกด้วย อืมปืนนี้ปืนนี้น่าจะเดือด เนี่ยเดือด ปักๆเลย โอ้ใครมาเล่นเปิดหมวกตรงนี้วะเนี่ย โอ้ นี่มันกีตาร์ทำมาจากอะไรวะทนจัด อืมลูกซอง ทางน้ำไปไหนวะเนี่ย ดูตอนใส่ไหมครับอืมอืม ดูดันดุดัน อืมโอเคครับผม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ลบลบ ตามนี้แล้วทุกคน และได้หายห่วงต่อเกม Hogwarts แนว Open World ครับ ปรับ Ultra Ray Tracing ใส่เงาสมจริง ความละเอียดหน้าจอปรับเป็น Full เอช ดี ดี แอล เอส เอส เปิดโหมด balance ครับ เฟรมจะได้พุ่งเนาะแล้วก็เปิด frame gen ได้นะครับ ก็เฟรมก็จะยิ่งพุ่งไปอีก นี่ครับ frame rate ที่ได้ก็อยู่ประมาณ แปดสิบ เฟรม เล่นลื่นไหลครับ อืดู เจ็ดสิบแปดสิบ เฟรมครับ การ์ดจอ run เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซี พี ยู run ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับผม ไป บุก เออครับ อืม combo เอาเอาเอาหลงหลงโอ้โห ไม่น่าเล่นเลยจะไปไหน เออ นะครับฉากศาสกง skill ลบแบบดิจิตอล เอาคู่ถังมาขว้าง ซุปอืมอืม combo ตายหนึ่งตายสอง เดี๋ยวฉีดเดี๋ยวฉีด เอาไม่ถึงไม่ถึงเอาไม่เอาไม่ ชุบ นี่ ฟืบคนดูอาจจะงงหน่อยมันเล่นในคนว่าแบบ combo combo แบบต่อเนื่องไงตุ่มตุ่มคุณไม่ตายว่ะ ต้องตามต้องตาม เดี๋ยวปล่อยโอกาสให้ผีเขาสู้หน่อยดิ ลบ ยังไงยังไง ลบ แน่จริงก็ทุบมาแน่จริงก็ทุบมา ไม่ทุบว่ะขอปิดจ็อบเลยแล้วกันนะ อืม อืม เป็นไดครับเล่นลื่นครับผม